วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูการตัดทุเรียน
แต่มันแยกแยกข้างกันอยู่เลยเนาะ
โอ้โห แต่ละต้นดกมากเลย
ดูนะ
จะให้จะให้เนี่ยแต่งตัวมาสวยหน่อยนะ
อ่ามันอยู่ฝั่งนี้
ดูฮะอื้อหือ
ยูทูบเบอร์มานะ
สุดยอด
เรียกอะไร
เอ้ย
เรียกอะไรเปีย
วู้
ยูทูบเบอร์ครับ
เอ้ย
<laughs> ป่าชอบครับ
ไอ้ก็เอาเกียร์เอารถเข้าขึ้นเลย
นี่ฮะโอ้โห
พี่ก็เอาเข่งมาโยนลองสอบเลย
ทุเรียนดกมากครับ ดูสิ ให้เพื่อนๆดูครับ แต่ละต้นแต่ละต้น
เอ๊ะผีหนีครับ
ดกมากครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมการตัดทุเรียน นี่ก็คือทีมงานตัดทุเรียนครับ ให้ดูฮะ โอ้ ลูกเบลเลอร์เลย ลูกใหญ่มาก สวยด้วย นี่ฮะ หมอนทอง ให้ดูครับ
เข่งหมดเลยเนี่ยวันนี้
อือหือ
เข่งหมด
นี่ฮะ โอ้โห ส่วนนี้เขาประมาณไว้ห้าพันลูก ตัดในวันนี้นะครับ <laughs> หมอนทองครับหมอนทองวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนทุเรียนครับ มาดูวิธีการตัดทุเรียน กว่าทุเรียนจะไปถึงมือคนกินได้นี่ก็โอ้โหต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ต้องใช้คนงานเยอะมากนะฮะดูครับนี่ฮะ เยอะแยะมากมายเลยครับนี่ฮะโอ้โห
มีเพื่อน สักสิบ
นะ
ป่วยเช้าหล่นตัดไม่ได้
วันเดียวซีกนึงกัน
ต้นต่ำๆปากี่ปีแล้วต้นอย่างเงี้ย
หกปี
หกปีโอ้โห
เนี่ยเนี่ยเจ้าของ ในการเลยคุยเจ้าของเลย
หกปีครับ
ได้ได้ผลมาสามปีเนี่ยได้ผลปลูกสามปีก็มีลูกแล้วตอนนั้น
สามสามปีมีลูก
เออแล้วก็สี่ปีผลห้าปีผลเนี่ยปีนี้ปีหก
ตัดมาเลย ครับ
เก็บลูกผลที่สี่
กลับแปล กลับไปที่รถแปลมีเสียมมาไว้ตัดเชือกมา
โอ้โห ต้นหกปีเองลูกดกมาก
ว่าแต่ว่าพื้นว่าเขาไม่ยาวไม่ตาวว่า
ใครเรียกวะ
ต้นสูงประมาณแค่หกเมตรเองนะฮะโอ้โ
ล้มตรงนั้นเลย
เหรอ
หดูดิ
นี่เดี๋ยวเขาโยนตรงเนี้
พี่มันเอ้ย
สุดยอด
ยสองลำเร่งเนี่ย
ชุดมันมาแล้ววะมันถึงขุงแล้ววะเอาป่ะนะ
อะไร
ชุดที่ว่าบอกว่ามาสายหน่อยอะ
ลูกสวยสวย
เฮ้ยมาเอามาเลย
ไม่บอกไม่
ไม่เป็นไง
แล้วพี่ชื่ออะไรไม่รู้ไหมลูกเป็นลูกพี่ผมผมยังไม่รู้จักชื่อเลย
นี่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยรู้จักกัน
<laughs>
เรียกเอามาเลย
ดูครับ
แล้วผมจะเรียกถูกเลยไง
คนตัดก็ตัดไปนะฮะ
เอามาช่วยขึ้นช่วยตัดช่วยเรียกมาละ
คนรับก็อยู่ด้านล่างครับนี่ฮะ
เคยตัดไอ้ผมนั้นชอบตัด
ฟึบ
เดี๋ยวเราก็ไปขึ้นดิ
วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู
เอ้ยผมก็ชอบตัดกัน
ต้นต่ำๆก่อน ในอนาคตจะมีต้นสูงๆให้ดูด้วยครับ
เออแต่หน้าคุณ
นี่
คนน้องหานนี่แหละ
เอาเข้ามาเลย
ตัดแล้วก็โยนรับโยนรับอย่างนี้เลยครับ ตอนนี้ต้นต่ำนะฮะ ต้องบอกว่าต้นต่ำนี้ไม่ยากสักเท่าไหร่สำหรับคนตัดทุเรียนนะครับ ถ้าต้นสูงนี่ต้องบอกโอ้โหเหนื่อยแน่นอนนะ
ตัวขึ้นตัวเลอะอีกมั้งไง
ต้นแค่ประมาณหกปีครับดูดิ สูงประมาณหกเมตรเจ็ดเมตรเอง โอ้โห ลูกเต็มเลย
อ่าไม่มาเอง
ดกมากนะครับ ดูดิฮะ
มันบอกถึงถุงแล้ว
อือหือ
อะไรของมันวะ
สุดยอด วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในการตัดทุเรียนกันครับ
ไว้ก่อนอ่ะ
นี่ฮะ ก็จะมีทีมงานตัด
ลูกผิดเข้าไปด่วน เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มายังไม่ถึง
เออเดี๋ยวมาได้ไม่มาไม่มาก็ไม่ต้องมา
เวลาเขาตัดเสร็จเขาก็จะใส่หลัวนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พอใส่หลัวเสร็จปุ๊บ
มาเราทำแค่นี้
เดี๋ยวเขาก็จะมีรถซาเล้งมาทอยไป เอาไปขึ้นรถอีกทีหนึ่งนะฮะ
เนี่ยตรงนู้นตัดมาแล้วไหม
ยะอันนี้เดี๋ยวจะไปทางนี้ละ
ต้นต่ำๆก็ขึ้นง่ายครับ
นี่ไง
ถ้าต้นสูงๆก็
อ้อมแล้ว
จะขึ้นยากนิดนึง
ตีกลับไหม
ไปนี่ก่อนเลยแล้วก็ดึง
อืม เขาจะต้องดูเป็นด้วยนะครับ ลูกไหนใช้ได้ ลูกไหนใช้ไม่ได้ เขาต้องดูเป็น นี่แหละครับ เขาก็จะมีรถซาเล้ง มา ขน เอาไปที่รถอีกอีกทีหนึ่งนะฮะ
เปิดฟ้า
นี่ครับ เปิดท้าย แล้วก็ยกขึ้น นี่ น่าจะใส่ได้สองหลัว เยอะแยะเลยครับ ทุเรียน เงินทั้งนั้นเลย
ใช่นะเอาเชือก
อ้าว
เชือกลง
ปิดท้ายให้ด้วย
ทำดีสิ พี่มาก้ามาในนี้นี่หลัดตัด ไม่ตัด
โอ้โห ดูสิ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย หมอนทองครับหมอนทอง โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับ ตอนนี้ราคาทุเรียนก็ดีครับ นี่ครับ เต็มคันแล้วก็ออกได้นะฮะ เขาก็จะทอยไปที่ข้างถนนใหญ่นะครับ หรือว่าทอยไปที่พักทุเรียนก่อนนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ดูวิธีการตัดทุเรียน แล้วก็วิธีขนส่งนะฮะ ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ
เอาเบียร์มาแลกกับพี่เลยเวนเอาเบียร์แลกกับพี่
นี่ครับ ก็จะมีคนขึ้นต้นนะฮะ
เบียร์สามขวด
มีคนขึ้นต้นข้างบน แล้วก็ คอยตัดแล้วก็โยนลงมา ลูกดกมากครับ ให้ดูครับ โอ้โห สุดยอด คนตัดเขาจะเดินเคาะ เดินดูครับ ลูกไหนสุกก็เอาลูกนั้น ลูกไหนไม่สุกก็เอาไว้ก่อนครับ ต้นต่ำๆก็ตัดง่ายนะครับ เขาจะมีวิธีการเคาะ อือหือ เต็มต้นเลยครับดูดิโอ้โหทุเรียนหกปี ปั๊บนี่
แดดเริ่มมีแดดก็ดี
ต้นแค่หกปีครับลูกดกมาก
เดี๋ยวพอมีแดดทางดูสีจะเปลี่ยนเลย
นี่ครับ จะให้เพื่อนๆดูครับ เยอะมากโอ้โห
เหมาเอ็นก็แก่ไปเพียทำไมแก่ที่เยอะเนี่ย
ก็มีใช้ได้แล้วก็ยังมีใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ก็หมายถึงว่ายังไม่สุกนะครับ โอ้โหดูต้นนี้ ดูครับ โอ้โห ดกสงาด <laughs> ต้นหกปีนี่ทำ เงินได้ต้นละผมว่าเป็นหมื่นแล้วนะลูกขนาดนี้นะฮะ สุดยอดครับโอ้โหดู
ไหนดูดูลุงก็เปิดหมดแล้วนะข้างบนอ่ะ
เพียบครับ
ผมว่าหนามใหญ่ๆอ่ะได้
นี่ฮะ
เนี่ย หยิบไปเลยดูนะเป็นจุกๆแหละ
ตัดเสร็จแล้วก็เอามาใส่รั้ว นู่นครับคนก็ขึ้นไปอยู่บนนู่น ต้นต่ำๆก็ยังขึ้นง่ายนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะพาเพื่อนๆไปดูต้นสูงๆ
ลองดูเลยแหละเปิด
ช่วงไหน
เอาครับ คนรับก็ต้องดูช่องด้วยครับ
ช่วงเนี้ยหมาไหนอะ
ต้องเล็งให้ดีครับ นู่นครับข้างบนนะทิ้งลงมาฟึบนี่โอ้โห
โอ้ยจะอยู่นี่
เพราะว่ามันมันมันยัง
<laughs> ใจเย็นครับใจเย็น นู่นครับโยน
แค่ไหลไปเลยไม่เป็นไรแล้วเนี่ย
ฟึบ สุดยอดให้ดูครับเพื่อนๆครับ โยนรับทุเรียน ปุ๊บนี่
ไล่พวกหนามโตๆเนี่ยไอ้ไอ้เนาะ ไล่ไปเลยอ่ะ
นี่ฮะโอ้โห
ได้แล้วผมว่า
เงินทั้งนั้นครับเงินทั้งนั้น ลูกดกมาก คนอยู่ข้างบนเขาก็ตัดทำหน้าที่ตัด
มันต้องทิ้งไปทางก็ไม่ได้ไหนไหล
เขาจะต้องดูทุเรียนเป็นด้วยนะครับ ว่าลูกไหนใช้ได้ลูกไหนใช้ไม่ได้ จะต้องตัดมีดแรกมีดสองมีดสามก็แล้วแต่ทุเรียนจะกี่รุ่นครับ
แต่ถ้าว่า โดนแดดถ้าว่ามันจะ เพราะแต่วานเขามาตัดสองคนแล้วเจ้าของเขาอ่ะ
ดูครับดกมากครับ
หนามโตอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาหวดอีกรอบ
อือหือดูสิ
พวงใหญ่ทุกปีอะเรียนที่สวนเนี่ยแต่
เพราะถ้าว่าหนามอย่างเงี้ยเราไม่ว่ากันนะแต่หนามโต้หยิบมาเลยนะอย่างเป็นจุกนะ อะไรนะ
ไอ้ดิ้วกับ